ดีจ้า เพื่อนเพื่อนจ้า มื้อนี้มีเมนูมาแนะนำอีกแล้วจ้า แกงส้มดอกแคใส่ไข่จ้า ใส่ปลาทูจ้า ปลาทู ตำปลาทูโขกเนาะจ้ะเนาะ โขกปลาทูใส่เครื่องแกงเนาะจ้ะเนาะ เครื่องแกงทำง่ายๆ จ้า ฉบับบ้านๆ จ้า เพื่อนเพื่อนจ้า แล้วแต่คนชอบนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่ปลาร้าก็ได้จ้า ใส่กะปิก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบจ้า แล้วแต่คนชอบนะคะ เพื่อนเพื่อนจ้า มีไข่ ไข่ใส่ไข่เป็นลูกเป็นลูกเลยจ้า ใส่ไข่เป็นลูกเลยนะคะ มาแซ่บๆ ไปด้วยกันจ้า เพื่อนเพื่อนจ้า แซ่บๆ ไปด้วยกันจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้า มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ ทุกคนจ้า มาแซ่บไปด้วยกันจ้า แซ่บไปด้วยกันนะคะ อร่อยจ้า อร่อยมากจ้า เพื่อนๆ จ้า อร่อย อร่อยจ้า หยอดน้ำตาลนิดนึงจ้า ทำกินแบบบ้านๆ นะคะ แล้วก็มีกระชายด้วยค่ะ โขลกกระชายใส่ด้วย ใส่หอมแดง แล้วแต่คนชอบนะคะ เพื่อนๆ จ้า แซ่บๆ จ้า แซ่บๆ จ้า ดอกแคเยอะแยะ ดอกแคสดๆ จากต้นจ้า ไม่รู้จะทำอะไรกินก็เลยแกงส้มจ้า แกงส้มปลาทูใส่ไข่นะคะ อร่อยจ้า ใส่มะขามด้วยนะคะ ใส่มะขามเปียกด้วยจ้า อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยจ้า เพื่อนๆ จ้า แซ่บๆ จ้า ร้อนๆ นะคะ ร้อนๆ จ้า ไข่จ้า ไข่ ไข่สดๆ จ้า ไข่เลี้ยงเองนะคะ ไข่ไก่ก็เลี้ยงเองจ้า ไข่ไก่เลี้ยงเองจ้า โปรตีนมากมายเลยนะคะ แซ่บๆ จ้า เพื่อน